บลูทูธติดหมวกกันน็อก Cardo รุ่นใหม่ประจำปี 2022 แบตอึด ชาร์จไวยิ่งกว่าเดิม สวัสดีครับ ผมป่านกลับมาอีกครั้งกับรายการช่างหารีวิว วันนี้เรามีบลูทูธตัวใหม่ล่าสุดมานำเสนอจากแบรนด์ Cardo Cardo รุ่นใหม่ประจำปี 2022 มีทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ Spirit HD Freecom 2X และ Freecom 4X ความแตกต่างของบลูทูธ Cardo ทั้ง 3 รุ่นนี้จะเป็นเรื่องลำโพง ระยะการเชื่อมต่อจำนวนเครื่องที่สามารถเชื่อมต่อ และระบบสั่งการด้วยเสียง ในส่วนสเปคอื่นๆเหมือนกันทั้งหมด โดยราคาบลูทูธ Cardo รุ่นใหม่ตัวที่ถูกที่สุดก็คือ Spirit HD ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท Freecom 2X ราคาอยู่ที่ 6,800 บาท และรุ่นสุดท้าย Freecom 4X ราคาอยู่ที่ 8,600 บาท พอมันเป็นเรื่องเสียงปุ๊บอะ ดีเขาดีเราอย่างไงก็ไม่เท่ากัน คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือต้องมาลองฟังเอง ซึ่งทางร้าน Motofiix มีบลูทูธ Cardo จำหน่ายทุกรุ่น ซึ่งสามารถมาลองฟังได้ที่ร้าน ทั้งหมดเนี้ยคือบทสรุปของ Cardo รุ่นใหม่ประจำปี 2022 แบบสั้นๆ เริ่มกันที่ Spirit HD มันเป็น Cardo รุ่นที่ถูกที่สุดที่มาแนะนำในวันนี้ สเปคคร่าวๆก็คือเป็นลำโพงขนาด 40 มิลลิเมตรทาง Cardo เคลมว่าให้คุณภาพเสียงเป็นแบบ HD แล้วก็มีระบบปรับเสียงแบบอัตโนมัติ ต่อมาตัวบลูทูธรุ่นนี้เชื่อมต่อได้แค่ 2 เครื่องเท่านั้น แล้วก็มีระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ 600 เมตร สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 13 ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง ตัวแบต standby ได้ 10 วัน ตัว Spirit HD เป็นรุ่นที่ไม่ได้ลำโพง JBL มา แต่ให้ลำโพง ขนาด 40 มิลลิเมตรมาทั่วไป ซึ่งคุณภาพเสียงเมื่อลองฟังดูแล้วถือว่าดีเลย ซึ่งความเหมาะสมในการซื้อใช้งานอาจจะเหมาะกับผู้ขับกับคนซ้อนเป็นหลักเพียงเท่านั้น เพราะระยะการเชื่อมต่อมันสั้น แล้วก็มันเชื่อมต่อได้แค่ 2 เครื่องเท่านั้น ก็เหมาะกับคนขับกับคนซ้อน รุ่นต่อมา Freecom 2X ในราคา 6,800 บาท ถือว่าแพงกว่ารุ่น Spirit HD 1,900 บาท ส่วนต่างราวๆ 2,000 จากรุ่น Spirit HD มันจะได้ความสามารถที่เพิ่มขึ้น อย่างแรกที่ได้มาจะเป็นลำโพง JBL ขนาด 40 มิลลิเมตรและพร้อมด้วยระบบคุณภาพเสียง HD ระบบควบคุมเสียงอัตโนมัติ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือระยะการเชื่อมต่อที่เพิ่มขึ้นเป็น 800 เมตร จาก Spirit HD อยู่ที่ 600 เมตร ในส่วนสเปคอื่นๆของตัว Bluetooth Freecom 2X เหมือนกับตัว Spirit HD ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการชาร์จ ความอึดของแบตอะไรพวกนี้เหมือนกันทั้งสิ้น เชื่อว่าน่าจะเกิดความลังเลระหว่างตัว Spirit HD กับตัว Freecom 2X แน่นอน เพราะราคาส่วนต่างมันประมาณ 2,000 บาท ซึ่งคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือต้องลองมาฟังด้วยหูของตัวเองเพียงเท่านั้น รุ่นสุดท้าย Freecom 4X ในราคา 8,600 บาท กับความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกระดับ ตัวบลูทูธรุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อสูงสุดได้ถึง 4 เครื่อง มีระยะการเชื่อมต่อไกลสุดที่ 1.2 กิโลเมตร แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียง ทั้ง 3 อย่างนี้ก็คือความแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับ Freecom 4X ในส่วนสเปคอื่นๆของ Freecom 4X ก็จะเหมือนกับ Freecom 2X ก็เป็นลำโพง JBL ขนาด 40 มิลลิเมตร แบตขนาดเท่ากัน ในเรื่องของดีไซน์การออกแบบของ Freecom 4X กับ 2X หน้าตาเหมือนกันเลย โดยจะมีจุดเด่นก็คือตัวปุ่มเพิ่มเสียงสามารถหมุน บวกลบได้ง่ายๆ ก็คือถ้าเป็นรุ่น Spirit HD ต้องเป็นกดบวกกดลบ มันจะใช้งานยากกว่า แต่ถ้าเป็น Freecom 2X กับ 4X ก็เลื่อนเอาหมุนเอานิ้วเลื่อนเอาสำหรับรุ่น Freecom 4X เหมาะกับการใช้งานออกทริปกับเพื่อนๆ เพราะมันเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 4 เครื่อง แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงขึ้น ซึ่งสุดท้ายต้องลองชั่งใจดูว่าจะเลือกบลูทูธ Cardo รุ่นไหนดี ที่เหมาะกับการใช้งานของคุณ Cardo ทั้ง 3 รุ่นมีการรับประกันยาวนานถึง 2 ปี เฉพาะตัวเครื่องเพียงเท่านั้น ในส่วนพวกหูฟังไมค์อะไรพวกนี้สามารถมีขายเบิกใหม่ได้ตลอดเวลา สุดท้ายจริงๆในการเลือกซื้อบลูทูธหมวกกันน็อกไม่ว่าจะรุ่นไหนแบรนด์ไหนราคาไหนก็ตามแต่คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือต้องมาลองฟังด้วยหูของคุณเองเพียงเท่านั้น ซึ่งทางร้าน Motofiix มีบลูทูธ Cardo ให้คุณได้ทดสอบได้ลองทุกรุ่นสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ Motofiix หรือจะเข้ามาลองของจริง และซื้อที่หน้าร้าน Motofiix ได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปอยากให้เรารีวิวอะไรเพิ่ม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ